สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ ช่วงค่ำนะคะของวันที่ 19 สาวดำก็ได้ตัวเลขนะคะ ซึ่ง แม่ย่า เขมลานะคะ ท่านได้รับคำสั่ง จากพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ให้มา ช่วย ให้โชค กับ ปู่388และช่วยหนูน้อยก็คือสาวดำนะคะ ท่านก็ได้มาให้งวดแรกนะคะ ได้มาให้งวดแรกนะคะ ท่านผู้ชม ก็มีอะไรก็ต้องพูดกันให้ท่านเข้าใจนะคะ เพราะว่าสาวดำนั้น เป็นคนที่ ก็ต้องพูดให้ชัดเจนค่ะ เลขพ่อปู่คำดีท่านจำได้ไหมคะ ที่ท่านให้งวดก่อนโน้นนะที่ท่านให้503น่ะ แล้วปรากฏว่าเลขข้างบนน่ะออก405เลขล่างออก53หรือ35นั่นแหละค่ะ จากนั้นมาก็ไม่ได้ไปหาท่านอีกนะคะ พ่อปู่388ก็คาแต่ป่วยเนาะท่านป่วยบ่อยๆค่ะ บางทีสาวดำก็ท้อเหมือนกันนะคะ ท้อว่า คือเลขตัวเลขไม่เข้า ถ้าตัวเลขไม่เข้ากับ FC ก็ไม่มีปัจจัยส่งมานะคะ ค่าน้ำค่าไฟค่า ซื้อข้าวซื้อน้ำไปใส่บาตรใส่จังหันเนี่ย เพราะว่าสาวดำไม่ได้มีรายได้อะไรมาจากไหนนะคะ ก็คือพ่อปู่ก็ไม่ให้ไปไลฟ์สด แล้วก็ไม่ให้ไปร้องเพลง นะคะ ทีนี้สาวดำก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจก็เลยพูด กับพ่อปู่ว่า ถ้าเลขไม่เข้าอีก2 งวด ลูกจะกลับเข้าวงการอีก ลูกจะไป ร้องเพลงอีกแล้วลูกก็จะไปไลฟ์สด หาหวยให้ FC สวนธรรมก็ปิด สาวดำก็เป็นคนพูดตรงๆนะคะ คือ ก็อดนะก็ตามภาษาพ่อลูกสาวดำก็บอกว่าลูกก็อดก็ทนมานานแล้ว3 ปีแล้ว อยู่ถ้าอยู่แบบนี้ลูกก็อยู่ไม่ไหว เพราะว่าลูกก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินค่าดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าใช้จ่ายแล้วก็ค่างวดรถค่างวดรถงวดบ้าน สาวดำก็พูดอย่างนี้แหละก็พูดกันตามภาษาพ่อกับลูกที่พูดกันเนี่ยแหละค่ะ ท่านก็เลย บอกว่าเพื่อไม่ให้เจ้าปิดสวนธรรม พ่อปู่ให้แม่ย่าเขมลามา ช่วยนะคะ สาวดำก็เลยได้ตัวเลขก็เลยมาลง ก็เลยมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่พ่อปู่คำดีท่านให้มา403เลขล่างท่านให้38แต่ว่าสาวดำมันเขียนให้เองนะคะไอ้40กับ43แล้วก็03นะคะขอให้เข้าใจตามนี้ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อตัวที่สาวดำเขียนน่ะนะคะ ก็สาวดำเคยเห็นว่าบางทีมันก็ไม่ออกแต่นั้นมัน บางทีบางคนก็ไม่รู้จักตัดแบบไหนยังไงสาวดำก็เลยตัดให้ นะคะก็บอกกันให้เข้าใจเนาะทีนี้พ่อปู่ <laughs> 578กับอาจารย์สายเขมรนะคะ พ่อปู่สายเขมรนี่ท่านให้มาค่ะ นะคะท่านให้มาท่านเน้นเลยนะคะ164 2ตัวก็มี64 57 53ล่างท่านให้94แล้วก็94ห่วยมาสร้างวางสันเนาะมัน มาสร้างวาง <laughs> มึงหามันออก4เก่าบ่นั้นพี่น้องก็กลับออเดอร์ ค่ะ กลับออเดอร์พี่น้องกลับออเดอร์บัดนี้ ค่ะก็บอกกันตามความตรงเนาะบางทีบางคนก็ ถ้าเราไม่พูดให้หมดเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาก็ไม่รู้จักว่าตัดตัวไหนไปใส่ตัวไหนเหมือนกันเนาะ คือว่าเขาให้ไปตัวไหนเขาซื้อตัวนั้นอย่างเงี้ย นะคะ อ้าวทีนี้ก็มาถึงนะคะมาถึง คนหล่อนะคะคืออาจารย์พลกทมนะคะ นี่ค่ะอาจารย์พลกทมค่ะ นะคะชื่อก็เพราะนะคนก็หล่อ <laughs> ค่ะอาจารย์พลกทมค่ะให้มาประจำรู้สึกเป็นปีแล้วมั้งของอาจารย์พลก็เข้าอยู่ตลอดนะบางทีก็เข้า3ตัวบางทีก็เข้า2ตัวให้มาที่467 653 738นะคะ2ตัวก็มีให้53 64 37 67 38 65 68นะคะงวดนี้ให้มาหวัง จะให้เข้าล่างบนนะคะ แต่ละอาจารย์เพิ่น ให้มาจังใดก็ว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมนะคะว่า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะพ่อปู่เน้นให้มาเลยนะคะ พ่อปู่578แล้วก็ปู่สายเขมรท่านอันนี้ท่านส่งมาให้เมื่อกี้นี่นะคะ ส่งมาให้เมื่อกี้นี่ค่ะ3ตัวเน้นไปที่364 164นะคะ ค่ะเน้นเลยแล้วก็2ตัวท่านวงกลมให้เลยก็คือ64 35 75นะคะ ปู่578แล้วก็ปู่สายเขมรท่านก็ จับมือนะคะจับมือประคองไว้บ่แม่นละนั่นมันผู้หญิงแล้ว <laughs> มันบ่แม่นท่านไหน <laughs> เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกัน ใช้ความคิดใช้มันสมองสติปัญญาร่วมกันเพื่อที่จะให้ตัวเลขเนี่ยมันหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลังไม่ได้นะคะ เพื่อที่จะให้มันหลบไม่ได้ นะคะคือให้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ พ่อปู่578ก็เก่งอาจารย์พ่อปู่สายเขมรก็เก่งเพราะฉะนั้นหนึ่งเดียวมารวมสองท่านมารวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เปิดช่อง YouTube นะคะ578ปู่578ปู่สายเขมรเปิดช่องชื่อช่อง578พารวยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้พ่อปู่ด้วยนะคะ ค่ะเพราะว่า ท่านก็ เคยให้ช่อง YouTube ให้ FC ถูกมาแล้วเยอะแยะมากมายนะพ่อปู่578เนาะไม่ว่าจะเป็นใครค่ะก็มีดวงขึ้นดวงลงทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยม หรือเป็นคนจนคนรวยอะไรก็แล้วแต่ทำกิจการอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะมีเวลาดวงขึ้นเวลาดวงลงเวลาดวงตกมีหมดละค่ะนะคะ อ่ะทีนี้ก็มาอันนี้ของปู่สายเขมรให้มาเดี่ยวๆนะคะโดดเดียวเดียวได้ หัวออกแม่ไม้แก่แก่ ห่วยมันคนละโดดเดียวแล้ว <laughs> อันนี้ ปู่สายเขมรนะคะให้มาเดี่ยวๆนะคะไม่ได้ คลิปนี้ใบนี้ไม่ได้ประสานงานกับพ่อปู่578นะคะปู่สายเขมรท่าน ฟันธงมาคนเดียวเลยค่ะ ท่านฟันธงมาคนเดียวเลยนะคะ กำลังไลฟ์สดอยู่จ้า ก็ อันนี้ท่านให้มา9449นะคะแล้วก็57เอามาสร้างว่าแท้ มันสิออกคือจังไอ้583บนแล้วก็มาออก83ล่าง บ่ มาสร้างว่าแท้ พิจารณาดูนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคดวงบุญวาสนาของเรานะคะ ค่ะ พิจารณาดูนี่อาจารย์สิงห์เล่าขาวจ้ะ เพิ่นบอกว่า ได้คักได้แน่บานนี่ ท่าน สาบานได้บ่ล่ะอาจารย์สิงห์ อาจารย์สิงห์จะมัวตะเมาตะเมาเจ้าเนาะโอ้ยอีขาวหน่อยอีขาวหน่อย อาจารย์สิงห์ก็ได้อาจารย์สิงห์นี่เพิ่นเป็นโยมนะคะเด้อบ่แม่นเพิ่นเป็นพระเด้อ ให้มาที่372 645 764 376 653ค่ะ2ตัวก็มี64 53 67 72นะคะ แล้วก็57แล้วก็30ค่ะอันนี้อาจารย์สิงห์เล่าขาวนะคะ โอ้ยเพิ่นก็ว่าสิให้สาวดำไปฮ้องเพลง งานบุญเพิ่นมื้อแลงนี่มาสิ เนาะบ่ได้ฮ้องเพลงโดนนะสาบานก็ได้ที่หลบจากใจหลบได้แต่เบอร์ คิดแล้วสองเราไม่น่ามาเจอคืนนั้นที่เธอไปแล่หนังเดียว พ่อไหวบ่ล่ะ ได้ประมาณ60คะแนน <laughs> อ่ะพ่อปูมาอีกแล้วพ่อปูด่วนพ่อปู578เพิ่นมีหลายช็อตเด้พ่อปู578 ค่ะ บ่ให้พลาดเลยเพิ่นว่างวดจังได๋ก็บ่ให้ FC พลาดอย่าลืมนะคะเด้อเข้าไปเบิ่งไปซอยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้พ่อปู่3โอ้โหเอิ้นแต่พ่อปู่388ก็เลยติดปากเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อปู่578เด้อท่านผู้ชม ค่ะให้กำลังแรงใจพ่อปู่เฮาเนาะค่ะเนาะเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภมาเป็นปี2ปีแล้ว วันนี้เพิ่นก็ได้ข่าวแว่วๆว่าเพิ่นเปิดช่องเพิ่นเปิดอีหลีแล้วค่ะนั่งถามเพิ่นแล้วเพิ่นเปิดอีหลีเปิดแล้ว ออกพรรษาลาพระเจ้าเพิ่นก็ว่าสิ เพิ่นก็ว่า ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิออกไปอยู่ข้างนอกจังซี่นะค่ะ เพิ่นก็เลย เปิดช่อง YouTube ค่ะ แต่ว่าอัน หวยเพิ่นก็เฮ็ดเป็นมันเป็นสูตรค่ะเพิ่นเรียนมาเนาะค่ะเนาะก็ขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ บุญพาวาสนาคนเฮาบ่ว่าสิเป็นไผเนาะ เฮาหมดบุญบวชเท่านั้น ก็ต้องสึก แม่นไผก็คือกันจะบ่มีสิฝืนพรหมลิขิตได้เนาะพี่น้องเนาะ ด่วนปู่578ให้มาที่64 53 57 67 94 93และ68นะคะท่านผู้ชมมันนี่สายด่วนของเพิ่นกันเนาะค่ะเนาะ บาดนี้มาอาจารย์สอค่ะอาจารย์สอนี่เพิ่นเข้าเมื่อกี้นี่เข้า3ตัว2ตัวเลยเด้อค่ะอาจารย์สอนี่ เข้า037เพิ่นให้มาแค่3หางงวดนี้ก็ให้มา3หางคือกันค่ะ งวดนี้ให้มาที่539 6 4 7แล้วก็397นะคะ2ตัวให้มา93ขอโทษจ้ะ53 79 39 64 67ค่ะท่านผู้ชม โปรดพิจารณาดูนะคะใช้สติปัญญาคิดดูค่ะอย่าลืมนะคะซื้อเป็นหางว่าวก็ไม่ถูกนะคะถ้าบุญวาสนาเรายังไม่มาถึง เพราะฉะนั้นการซื้อก็ระมัดระวังค่ะ เอามักใบได้ซื้อใบนั่นโลดกับพ่อถือก็คือถือได้หลายบ่ถือก็คือบ่ถือ ไปทุ่มเทซื้อหลายๆมันก็ หมด คันยามใดก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ยยามบ่ได้ก็สิ หน้าซีดบ่มีเลือดพู้นแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีห้วย ยังตัวนี้โอ้ยทุกท่านโชคดียัง <laughs> เลขแม่ย่าเขมลา แม่ย่าเขมลาท่านให้มานะคะเพราะว่าท่านให้นี่เป็นงวดแรกท่านเพิ่งมานะคะ ท่านเพิ่งมาอยู่ที่สวนธรรมนะคะ มาให้งวดแรกตามพ่อปู่ตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ค่ะพ่อปู่เยอะแม่ย่าเยอะแต่พ่อปู่ศรีสุโธเป็นหลักนะคะ ท่านก็จะให้แต่ละแม่ย่ามาให้หวยนะคะมาให้โชคค่ะมาให้โชคกับลูกหลานค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ย่าเขมลานะคะ แม่ย่าเขมลาแม่ย่าสวนธรรมให้งวดแรกจ้านะคะ แม่ย่าเขมลา สวนธรรม ให้งวดแรกแม่ย่าเขมลาที่สวนธรรมนะคะน่าจะเขียนที่เนาะที่สวนธรรมนะบ่เขียนที่มันก็เลยอ่านปิดติดๆเนาะพี่น้องเนาะนั่งเขียนที่จักหน่อยกันเนาะ แต่นั่งเขียนที่เนาะ ที่สวนธรรมก็ได้แล้วเนาะ มันจะได้อ่านเข้าใจเนาะ แม่ย่าเขมลา ที่สวนธรรมให้งวดแรกจ้า จบป.4 พี่น้องลายมือชัดเจนเลยเนาะจบป.4 สิเป็นโตจังซี่แล้วก็โตทอหมอแกงนี่ล่ะ แล้วก็เซหน้าเซหลังว่าเป็นคนเมาเหล้า <laughs> อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจสำหรับสาวดำนะคะวันที่11ไปร้องเพลงที่วัดบ้านเจ๊แดงค่ะแล้วก็21ก็ ไม่รู้เจ๊แดงเขารับไปตรงไหนนะคะ เขาพาไปห้องใส่กับไปละ เนาะ เขาพาไปซอยงานบุญเขาพาไปซอยงานบุญพาไปห้องงานใส่เอ้ยกับไปละเจ๊แดง ว่าถ้าได้เงิน รับงานมาให้เอ้ยหลายๆรถเด้อเอ้ยสิได้ไปสาธุสาธุสาธุขอทุกท่านโชคดีนะคะตัวเลขงวดนี้พิจารณา เอาเองนะคะชอบตัวไหนนะคะ ชอบตัวไหนเอาโลดจ้ะพี่น้อง ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นชอบตัวได้ซื้อตัวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขมีเข้ามีถูกมีผิดนะคะ มันไม่มีใครที่จะให้เข้าไปตลอด แล้วก็ไม่มีใครที่จะผิดไปตลอดค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะเราจะได้ช่วยกันสร้างสวนธรรมเราจะได้ช่วยกันสานต่อสวนธรรมค่ะ ไม่รักไม่ว่าอย่าย่ำน้ำนาเวลามาเจอ เฮ้ย ว่ามันปิดกล่องแล้ว